เป็น REVO หัวเดียวที่ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่าเลือกใช้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับผม พามาชมเจ้า REVO อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ FC จากนครศรีธรรมราชนะครับ มาแต่งไกลถึง GAZzy 4x4 กันเลยทีเดียว คันนี้เนี่ยเป็น REVO หัวเดียวที่ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่าเลือกใช้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับผม เป็นแม็กจาก ORIWHEELS และเป็นล้อเบาด้วยนะ ตัวนี้เป็นล้อเบา รัดเข้ากับยางโตโย AT3 นะครับ นี่หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ขอบ 18 มีอะไรอีกคันนี้มีบันไดข้างตัวนี้นะครับผมเป็นบันไดข้าง Extreme นะฮะ โช้คคู่หน้าเลือกใช้เป็น Profender นะครับ ตัวนี้เป็น OE 2.5 ปรับ8 sub tank นะครับ มีลูกหมากกันโคลงดอกเพลาลูกหมากกันโคลงของเรานี่เลือกใช้เป็นลูกหมากของ Gazzy ด้วยนะครับน่าทางร้าน Gazzy เรามีลูกหมากกันโคลงเป็นของตัวเองแล้วนะครับผม นอกจากนี้ยังมี roll bar ของ BKK นะครับโช้คหลังก็เช่นกันครับเป็น sub tank นะครับ ปรับ 8 คันนี้เนี่ยลูกค้าไว้วิ่งขึ้นสวนนะครับผมแต่ก็อยากได้แบบหล่อๆด้วย ทางร้านเราก็จัดเป็นล้อเบาเป็น Performing ตัวนี้ไปให้นะครับช่วยประหยัดน้ำมันได้อีก จัดทรงสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผมที่ GAZzy 4x4 สุราษฎร์ธานีครับ ใครอยากได้ทรง REVO ที่ไม่เหมือนใครแวะมาที่นี่ได้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันรีวิวหน้า บ๊ายบาย